รวบรวมข่าวสารหลายเหตุการณ์น่าสนใจใน News Connect
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการ News Connect มา Connect คน Connect ข่าว กับดิฉันณภัสสิริอาชาวัฒนาค่ะ คุณผู้ฟังคะวันนี้ News Connect มีข่าวสารสาระความรู้ด้านสิ่งแวดล้อม จากศูนย์ความเป็นเลิศด้านการจัดการสารและของเสียอันตราย หรือสสอ มาเล่าให้ฟังกันค่ะ สำหรับวันนี้มาในเรื่องของบรรจุภัณฑ์เพื่อสิ่งแวดล้อมตอนที่ สาม Green Packaging ส่งผลดีต่อธุรกิจและอุตสาหกรรมอย่างไรค่ะ คุณผู้ฟังคะการออกแบบบรรจุภัณฑ์ให้เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม หรือที่เราเรียกกันว่า Green Packaging หรือ Sustainable Packaging หากดูผิวเผินจะเป็นเหมือนเรื่องที่ต้องลงทุน แต่หากมองถึงต้นทุนในระยะยาว ถ้าบรรจุภัณฑ์ได้รับการออกแบบโดยลดวัสดุที่ไม่จำเป็นลง โดยเฉพาะวัสดุที่ใช้ห่อหุ้ม ซึ่งส่วนใหญ่จะทำจากพลาสติก หรือการปรับขนาดบรรจุภัณฑ์ให้เล็กลง เหมาะสมกับขนาดหรือปริมาณสินค้า ก็จะช่วยลดต้นทุนวัตถุดิบและเพิ่มกำไรให้กับธุรกิจ นอกจากนี้ยังเป็นการตอบสนองต่อเทรนด์ของผู้บริโภคในปัจจุบัน ที่ส่วนใหญ่เริ่มตื่นตัวในเรื่องของสินค้าที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม จากงานวิจัยของผู้ผลิตบรรจุภัณฑ์ทั่วโลก ระบุว่าผู้บริโภคถึง เจ็ดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ไม่เพียงแต่จะมองหา Sustainable Packaging แต่ยังเต็มใจที่จะจ่ายเงินมากขึ้น เพื่อหลีกเลี่ยงผลิตภัณฑ์ที่อยู่ในบรรจุภัณฑ์ที่เป็นอันตรายต่อสุขภาพ หรือก่อให้เกิดมลพิษต่อทะเล มหาสมุทร และระบบนิเวศ ดังเช่นบรรจุภัณฑ์ที่ทำจากพลาสติก การผลิตและการเลือกใช้บรรจุภัณฑ์ที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ไม่ว่าจะเป็นบรรจุภัณฑ์ที่ออกแบบให้ง่ายต่อการแกะหรือแยกชิ้นส่วนเพื่อการรีไซเคิล การลดวัสดุที่ไม่จำเป็น หรือการเลือกใช้วัสดุธรรมชาติมาผลิต จึงถือเป็นโมเดลในการพัฒนาธุรกิจที่ยั่งยืน ที่จะช่วยให้ผู้ประกอบการสามารถเข้าถึงลูกค้ากลุ่มรักโลก ที่กำลังเป็นเป้าหมายใหญ่ในยุคโลกร้อน โดยเฉพาะลูกค้าที่มักซื้อสินค้าจำพวกของใช้ในชีวิตประจำวันและอาหารต่างๆ ผ่านระบบอีคอมเมิร์ซ ที่นับวันจะยิ่งมีจำนวนเพิ่มขึ้นมากเรื่อยๆนอกจากนี้ผลิตภัณฑ์ประเภทฟิล์มที่ใช้ห่อหุ้มและปกป้องผลผลิตทางการเกษตรและอาหารไม่ให้เกิดความเสียหายระหว่างขนส่ง รวมทั้งช่วยยืดอายุและรักษาคุณภาพความสดใหม่ของผลผลิตและอาหารให้ได้นานมากยิ่งขึ้นในระหว่างการวางจำหน่าย โดยไม่ใช้สารกันบูด หรือที่เรียกว่า Active Packaging ซึ่งกำลังมาแรงในปัจจุบัน ได้มีผู้พัฒนาเทคโนโลยี Biopolymer Active Packaging หรือฟิล์มโพลิเมอร์ชีวภาพ ซึ่งทำจากวัสดุธรรมชาติอาทิ เลือดสุกร หรือ Polylactic Acid ซึ่งเป็นโพลิเมอร์ชีวภาพ ผลิตจากกรดแลคติกที่เกิดจากการหมักแป้งหรือน้ำตาล นำมาผสมกับน้ำมันมะพร้าวและแป้งมันสำปะหลัง เพื่อใช้แทนฟิล์มที่ทำจากพลาสติก และสารเคมีต่างๆ โดยใช้หลักการเดียวกันคือการสกัดกั้นไม่ให้ออกซิเจนเข้าไปอยู่ในบรรจุภัณฑ์ หรือดูดซับออกซิเจนออก และเพิ่มการคายคาร์บอนไดออกไซด์จากอาหารเพื่อควบคุมความชื้น ยับยั้งการเกิดจุลินทรีย์และเชื้อราต่างๆ ที่ทำให้ผลิตภัณฑ์เน่าเสียหรือก่อโรคผู้บริโภค แล้วการเลือกใช้บรรจุภัณฑ์เพื่อสิ่งแวดล้อม จะเป็นการลงทุนที่คุ้มค่าหรือไม่ จากงานวิจัยของมหาวิทยาลัยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนอร์เวย์ ที่ได้ทำการศึกษาย้อนหลัง สิบห้า ปี เพื่อประเมินความสัมพันธ์ระหว่างการลงทุนในด้านสิ่งแวดล้อม และความสามารถในการแข่งขันของธุรกิจ ได้เผยให้เห็นว่ามีบริษัทเพียง สองเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น ที่มีศักยภาพทางด้านธุรกิจลดลง เมื่อลงทุนเพิ่มในนวัตกรรมด้านสิ่งแวดล้อมจากที่กล่าวมาทั้งหมดจะเห็นได้ว่าการลงทุนด้านสิ่งแวดล้อม มีโอกาสช่วยสร้างมูลค่าเพิ่มเติม และความเชื่อมั่นให้กับผู้บริโภคที่มีต่อสินค้านั้นๆ และเพิ่มความสามารถในการแข่งขันกับธุรกิจมากกว่าเม็ดเงินที่จ่ายไปค่ะ และสำหรับช่วงนี้ต้องขอขอบคุณข่าวสารความรู้ด้านสิ่งแวดล้อม จากศูนย์ความเป็นเลิศด้านการจัดการสารและของเสียอันตราย หรือ สสอ ด้วยค่ะ สำหรับช่วงนี้หมดเวลาของ News Connect แล้วนะคะคุณผู้ฟังสามารถกลับมาติดตามรายการได้ใหม่เป็นประจำแบบนี้ สำหรับช่วงนี้สวัสดีค่ะ
Connect คน Connect ข่าวกับ News Connect.